สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ สำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำก็ดิ่งลงค่อนข้างแรงนะคะ จาก ผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ก็ยังเป็นไปตามความคาดหมายนะคะ ก็คือเฟดเข้าซื้อพันธบัตรเดือนละ แปดจุดห้า หมื่นล้านต่อไปนะคะ แล้วก็คงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับใกล้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมนะคะ จนกว่าอัตราการว่างงานจะลดลงไปตามเป้าหมายที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าหากว่าอัตราเงินเฟ้อยังไม่สูงกว่า สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากผลการประชุมเฟดแล้วก็มีการตอบคำถามของประธานเฟดนะคะ นายเบอร์นันเก้ ซึ่งเขาระบุว่าเฟดอาจจะยุติการเข้าซื้อพันธบัตรในช่วงกลางปีหน้านะคะ ถ้าหากว่าเศรษฐกิจมีแนวโน้มดีขึ้นเรื่อยๆ แต่การ การชะลอการเข้าซื้อพันธบัตรเนี่ยจะทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อันนี้ก็เลยมีผลทำให้ราคาทองคำตลาดหุ้นตลาดพันธบัตรแล้วก็ราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยร่วงลงมาค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้น ส่วนการประกาศตัวเลขเมื่อคืนนะคะ ก็มีเรื่องของสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ที่เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสาม ล้านบาร์เรลนะคะ ที่คาดการไว้ว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า ล้านบาร์เรลนะคะ แล้วก็มีการประกาศในเรื่องของการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เท่าเดิม ข่าวอื่นๆนะคะ กองทุน เอส พี ดี อาร์ นะคะ ก็ถือครองทองคำต่ำกว่าระดับ หนึ่งพัน ตันนะคะ เป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ปีนะคะ หลังจากที่ประชุมเฟดเมื่อคืนนี้ เอส พี ดี อาร์ ก็ขายออกไป สองจุดหนึ่งศูนย์ ตันนะคะ เหลือถือทองคำ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้าหก ตัน สำหรับแนวโน้มราคาทองคำนะคะ ก็ลงมาต่อเอ่อลงมาแตะกรอบล่างของแนวโน้มขาขึ้นนะคะ เราก็ดูว่า จะยืน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ได้ไหมนะคะ ถ้าหากว่ายืนได้วันนี้ก็มีโอกาส rebound ขึ้นที่บริเวณ หนึ่งสามห้าศูนย์ หนึ่งสามหกศูนย์ นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าการ rebound ในรอบนี้เนี่ยเราก็มองไปที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะแต่ส่วนการหลุด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ลงมานะคะ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาได้ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะคะ ซึ่งเป็นโลเดิมที่ทำไว้ ส่วนการ ส่วนแนวรับนะคะ หลังจากหลุด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ที่เป็นโลเดิมเนี่ย ก็อาจจะลงมาได้ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่ง ถ้าหากหลุด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เนี่ย เราก็ให้เปิด short เล่นสั้นๆนะคะ มีเป้าหมายที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ หนึ่งพันสามร้อย ก่อนนะคะ ก็ยังมองว่าแนวรับในโซนนี้ยังเป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญนะคะ ส่วนถ้าหากว่ายืน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ได้เนี่ย ก็มีโอกาส rebound ขึ้นไปนะคะ การ rebound ก็มอง ที่เป้าหมายหลักๆนะคะ ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ ถ้าถ้าสามารถยืนได้ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ มีโอกาส rebound ขึ้นนะคะ ส่วนแนวต้านวันนี้ก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นะคะ แนวรับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ดาวโจนส์นะคะ ก็ติดลบไป สองร้อยหก จุดนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง จุดนะคะ อันนี้ก็เป็นผลจากคำกล่าวของเบอร์นันเก้ว่าจะชะลอการเข้าซื้อพันธบัตร แล้วก็จะยุติการเข้าซื้อพันธบัตรในช่วงกลางปีหน้า ราคาน้ำมันดิบในสเมกราคา ไอซ์เบรนนะคะ ก็มีแนวโน้มอ่อนตัวลงมานะคะ โดยในสเมกนั้นปรับตัวลดลงมาค่อนข้างแรงนะคะ ส่วนค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมากนะคะ มาอยู่ที่ระดับ แปดสิบเอ็ดจุดสี่สาม นะคะ เงินบาทปิดไปที่ สามสิบจุดหกแปด นะคะ แต่ในช่วงเช้าวันนี้ก็อ่อนค่าลงมาแรงนะคะ อยู่ที่บริเวณ สามสิบเอ็ด บาทต่อดอลลาร์ เอส พี ดี อาร์ ขายทองออกนะคะ เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้าหก ตัน เดี๋ยวเรามาดูกราฟเทคนิคของ Silver นะคะ Silver ก็หลุด ลงมานะคะ ก็จับตาที่ low เดิมนะคะว่า ยี่สิบจุดแปดแปด นะคะ ว่าจะรับอยู่ไหมนะคะ แล้วก็ แต่แต่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเข้าเขตใน โซน oversold แล้วนะคะ แต่สัญญาณ Divergence ที่ยังไม่เข้มแข็งก็อาจจะทำให้ราคามีแนวโน้มอ่อนตัวลงได้อีกนะคะ แนวรับ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า นะคะ แล้วก็ ยี่สิบจุดแปด แนวต้าน ยี่สิบเอ็ดจุดห้าห้า แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ส่วน ค่าเงินนะคะ ก็กระโดด อ่อนค่าลงนะคะ จากการที่เงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมานะคะ การแกว่งตัวก็ยังอยู่ในกรอบ Channel ขึ้นนะคะ ส่วน อาร์ เอส ไอ ก็กำลังเข้าใกล้ เขต overbought อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จับตาว่า สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด เนี่ยจะยืนได้ไหมนะคะ ถ้ายืนไม่ได้ก็อาจจะมีการแข็งค่าขึ้นมานะคะ มาแนวรับวันนี้ที่ สามสิบจุดแปดห้า สามสิบจุดเจ็ด นะคะ ส่วนแนวต้านที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง แล้วก็ สามสิบเอ็ดจุดสอง สำหรับ ไอซ์ Brent นะคะ ราคาน้ำมันแกว่งตัวทดสอบแนวต้านระยะสั้นบริเวณ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ด นะคะ ติดต่อกันเป็นวันที่ห้า โดยกรอบการเคลื่อนไหวหลักยังอยู่ใน Channel ขาขึ้นนะคะ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็แกว่งตัว Sideway Up เช่นเดียวกัน แนวรับวันนี้มีที่ หนึ่งร้อยสี่จุดเก้าห้า หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยสอง นะคะ แนวต้าน หนึ่งร้อยหกจุดหกห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยแปด ส่วน เซ็ต ห้าสิบ นะคะ มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาต่อนะคะ โดยมีแนวรับที่บริเวณ เก้าร้อยสิบห้า แล้วก็ เก้าร้อยห้า ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญเดิมนะคะ อาจจะพบการ rebound ขึ้นมาในช่วงสั้นๆนะคะ เมื่อเข้าใกล้แนวรับดังกล่าว แต่แนวโน้มโดยรวมก็ยังเป็นเชิงลบอยู่ สำหรับวันนี้ก็มีแนวรับบริเวณ เก้าร้อยสิบห้า เก้าร้อยห้า นะคะ แนวต้าน เก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ เก้าร้อยหกสิบ ข่าวอื่นๆนะคะ วันนี้นกแอร์ก็เข้าเทรดเป็นวันแรกนะคะ ไอ พี โอ หุ้นละ ยี่สิบหก บาท สำหรับการ วิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ วันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ